เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ร่างกายต้องการการดูแลที่ถูกวิธี พิลาทิสด้วยเครื่องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เพราะว่าพิลาทิสด้วยเครื่องช่วยปรับบุคลิกภาพ เสริมสร้างความแข็งแรงของแกนกลาง เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ และลดอาการปวดหลังได้ด้วย หลังค่อมก็สามารถฝึกได้ ถึงแม้จะฝึกช้าๆ ง่ายๆ แต่สามารถได้ผลจริงนะคะ ค่ะสำหรับเครื่องแรกนะคะ คือเครื่อง Cadillac ค่ะ จุดเด่นของเครื่อง Cadillac นะคะ ก็คือจะสามารถช่วยยืดเหยียดฟื้นฟูสำหรับผู้ที่มีอาการปวดหลังแล้วก็ไหล่งุ้มเนาะเพราะว่าเครื่อง Cadillac จะสามารถใช้บาร์แล้วก็ตัวสปริงได้หลากหลาย movement เลย เราสามารถนั่งฝึกได้ในหลากหลายท่าเลยนะคะ ค่ะสำหรับเครื่องต่อไปนะคะ คือ Wunda Chair ค่ะ จุดเด่นของ Wunda Chair นะคะ ก็จะใช้สำหรับฝึกแรงกด แล้วก็ท่าทางในชีวิตประจำวัน เช่น การยืดขาการก้าวหรือการเดินนะคะ จะฝึกขาก้น หน้าท้องแล้วก็แขนก็คือฝึกได้ทุกกล้ามเนื้อเลย เราต้องค่อยๆเคลื่อนไหวตามลมหายใจ แล้วก็ต้องมีสมาธิอยู่กับท่านั้นๆค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับเครื่องถัดไปนะคะก็คือ Reformer ค่ะ คือเครื่องพื้นฐานที่เราใช้บ่อยที่สุดเลย เพราะว่าเครื่อง Reformer สามารถปรับแรงต้านได้ตามสปริงและความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ เป็นการสร้างกล้ามเนื้อของต้นขาและก็ข้อเท้าด้วย คอย correct หน้าท้อง แกนกลาง แล้วก็ลมหายใจท่านี้ก็จะใช้กล้ามเนื้อแขนแล้วก็หัวไหล่ แล้วก็ยังใช้แกนกลางลำตัวเหมือนเดิม เครื่องพิลาทิสนะคะ เป็นรูปแบบการออกกำลังกายใหม่ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาฝึกกันนะคะ